ชู้สาวส่งท้ายปี สองพันเก้า และก็ไม่สามารถคว้าแชมป์แม้แต่รายการเดียวในปี สองพันสิบ ครับ ไมเคิล นอร์ตัน โฆษกของ Procter and Gamble ยืนยันเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่าแบรนด์ยิลเลตของพวกเขาจะไม่ต่อสัญญาให้กับไทเกอร์ วูดส์อดีตนักกอล์ฟหมายเลขหนึ่งของโลกเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าอีกต่อไป เมื่อสัญญาปัจจุบันหมดลงในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ครับโดยนอร์ตันบอกว่ายิลเลตกำลังยุติแคมเปญการตลาด ยิลเลต Champions ในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันสิบเอ็ด หลังจากที่แคมเปญนี้เปิดตัวเมื่อปี สองพันเจ็ด ซึ่งครั้งนั้นก็มี สาม ซุปเปอร์สตาร์ของโลกอย่างไทเกอร์ วูดส์ โรเจอร์ เฟเดอเรอร์ มือหนึ่งของโลกในขณะนั้น และก็ธีรี่ อองรี นักเตะทีมชาติฝรั่งเศสครับ โดยการแยกทางครั้งนี้กับยิลเลตมาเกิดขึ้นขณะที่ไทเกอร์ วูดส์นั้นจบฤดูกาลเล่นอาชีพ โดยไม่ได้แชมป์แม้แต่รายการเดียวเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้ และชื่อเสียงของวูดส์นั้นก็ด่างพร้อยอย่างหนักจากข่าวอื้อฉาวเรื่องนอกใจภรรยาเอลิน นอร์เดเกรนตนต้องหย่าร้างกันไปในช่วงปีนี้ โดยวูดส์นั้นก็พักการแข่งขันไปถึง ห้า เดือน และมีปัญหาตลอดฤดูกาลระหว่างที่พยายามพาชีวิตส่วนตัวกลับมาสู่เส้นทางเดิม และทำให้การเปลี่ยนแปลงเกมของเขานั้นได้ผลครับ ทั้งนี้วูดส์นั้นต้องสูญเสียสัญญากับเกโตเรด เอ ที แอนด์ ที ยักษ์ใหญ่ด้านโทรคมนาคมของสหรัฐ Accenture บริษัทให้คำปรึกษา แต่สปอนเซอร์ระดับองค์กรอย่าง Nike และ อี เอ Sport ยังคงอยู่เคียงข้างวูดส์โดยที่วูดส์ เทอรี่ อองรี และโรเจอร์ เฟเดอเรอร์ก็เป็นเจ้าของแคมเปญแชมเปี้ยน ยิลเลต Champions ในช่วงปี สองพันเจ็ด อย่างที่เห็นในภาพโฆษณาเนี่ยครับ ก่อนที่วูดส์นั้นจะถูกยกเลิกสัญญากับแบรนด์ยิลเลตในที่สุดครับ